สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้ครูทรายจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะจะเป็นในเรื่องของสระไทยใช้ประสมคำนะคะนี่คือตัวชี้วัดเนาะอ่า อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆบทร้อยกองง่ายๆนะคะอธิบายความหมายของคำข้อความนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูการคัดลายมือตัวเต็มบรรทัดด้วยสะกดคำความหมายของคำนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ อ่าเรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันก่อนค่ะสระเนี่ยจะมีสระเดี่ยว สระผสม สระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะนักเรียน นักเรียนมาสังเกตคำค่ะ สังเกตคำกันนะคะ รูปสระอ่านสะกดคำต่อไปนี้คำที่ประสมด้วยสระเดี่ยว ปลานะคะ แกะ เงาะ นะคะ อันนี้คือสระเดี่ยวก่อนนะ คำที่ประสมด้วยสระประสมนะคะ คำว่าอะไรคะเปีย เรือ แล้วก็วัวค่ะ คำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ รำ ใจ เขา นะคะ อ่าต่อไปค่ะ ความรู้เรื่องสระ สระในภาษาไทยมีรูปสระหลายรูปเช่นอะ อา เอ เอ สระบางรูปมีเสียงสระเหมือนกันเช่น อะ กับไม้หันอากาศมีเสียงอะเหมือนกันแต่ใช้สระประสมคำแตกต่างกันเช่น อะ นะคะใช้ผสมคำที่ไม่มีตัวสะกด แต่ไม้หันอากาศที่มีเสียงอะจะใช้ผสมคำที่มีตัวสะกด สระในภาษาไทยเหล่านี้จึงแบ่งเป็นสระเดี่ยว สระผสมและสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย อ่ะเรามาดูนะคะคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวและไม่มีตัวสะกดจะปรากฏรูปสระดังนี้ อ่าคออะคะคออาคา นะคะอ่าสออิสิสออีสีนะคะดออุดุดออูดูนะคะอ่าครูไม่ได้อ่านหมดนะแต่ให้นักเรียนอ่าได้เรียนรู้แล้วก็สะกดไปนะคะพอแอะแพะพอแอแพ นะคะ จอเออเจอ จอเออเจอ นี่คือตัวอย่างคำนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ประสมด้วยสระผสมและไม่มีตัวสะกด จะปรากฏรูปสระดังนี้ อ่า อ่า เห็นหรือยังคะ อ่า สระเอีย สระเอือ นะคะ สระอัว นะคะ สระเอีย สระเอือ นะคะ สระอัว นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ คำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย จะปรากฏรูปสระดังนี้ ตออำตำนะคะ ออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกด อ่า ใต้สระไอไม้ม้วน ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็ใต้สระไอไม้มาลายค่ะ ออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นกัน เตานะคะ ออกเสียงเหมือนมีวอแหวนเป็นตัวสะกด จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถฝึกไปพร้อมๆกันได้เลย แล้วก็เรียนรู้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ